เดี๋ยวพูดเกี่ยวกับบัญชีไทยอีกรอบละกัน พอดีคนไทยมาคอมเมนต์เนาะ ทำตามกฎหมายธนาคารแห่งประเทศไทย เบอร์โทรกับชื่อบัญชีธนาคารตรงกันเท่านั้นค่ะ จำกัดบัญชีม้าหากเจ้าของบัญชีไม่มาแจ้งธนาคาร ถ้าไม่ตรงกันธนาคารจะปิดการทำธุรกรรม ถูกต้อง อันนี้ถูกต้อง ใช่แล้ว มันบ่แม่นแต่ว่ากฎหมายของธนาคารแห่งชาติ มันเป็นกฎหมายของประเทศไทยที่นายกออกมาประกาศเลยว่า ให้ทุกคนมาลงทะเบียนคืนใหม่เบิด ถ้าผู้ใดมีเบอร์โทรที่ชื่อบ่ตรงกันกับเบอร์โทรเนาะ และเบอร์โทรชื่อบ่ตรงกันกับธนาคาร พวกเจ้าจะต้องมาเปลี่ยนสองอย่างนี้ให้มันตรงกัน และจำกัดวงเงินในการโอนเงิน ซอน้ำถืกมาแล้วสองแบงก์ แบงก์เหลือง ให้ข่อยโอนเงินออกได้เทื่อละ 59,000 แต่ว่าสามารถโอนได้ 2 ล้าน อันนี้ก็เขาจำกัดบัญชีม้า เขาเจ้าย้านข่อยเป็นบัญชีม้าว่าซั่นซะ แล้วข่อยโอนได้แต่เทื่อ 49,000 49,000 49,000 ข่อยก็เลยโทรไปถามผู้จัดการสาขาว่าสามารถสแกนหน้าทางออนไลน์ได้บ่ บ่ได้ คันมันได้ข่อยบ่บินจากสิงคโปร์เพื่อไปเฮ็ดอยู่ไทยดอกพวกเจ้า ค่าตั๋วเครื่องบินข่อยไปกลับนี่นะเกือบ 50,000 บาท บ่แม่นว่าข่อยไปมูอย่างเดียวได้ ข่อยตั้งใจที่จะไปเฮ็ดเกี่ยวกับบัญชีธนาคารตัวนี้เนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยข่อยต้องการใช้เงิน 2 ล้าน สิให้ข่อยมานั่งสแกนหน้าเทื่อละ 49,000 49,000 พอดีเลย 20 มื้อจึงแล้ว บางทีก็อยากโอน 5 ล้านก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดธุรกิจ property เนาะ เฮ็ดบริษัทอสังหา ฉะนั้นข่อยจำเป็นที่จะต้องบินไปสแกนหน้าข่อย เพราะข่อยใช้บัญชีไทยเกือบทุกมื้อ และมีอีแบงก์หนึ่งหั้นนะ อีแบงก์ฟ้านี่นะ ซอน้ำโอนได้ปกติ นั่นก็คือมื้อละ 2 ล้าน แล้วมาแบงก์เขียวอีก ถืกแรนดอมอีกเนาะ มันบ่แม่นทุกคนที่จะบ่โอนได้ใด แล้วพวกเจ้า และล่าสุดอัปเดตใหม่ล่าสุดนี่คือซอน้ำหากะกลับไปไทยได้ 4 เดือน ข่อยหากะไปสแกนหน้าใหม่ๆหมาดๆเลยก็ยังบ่ได้ เพิ่นต้องเอิ้นทุกคนไปสแกนหน้าใหม่ เขาเจ้าย้านเฮาเปิดบัญชีไปแล้วเฮาเอาไปเฮ็ดบัญชีม้า เพิ่นก็เฮ็ดถูกต้องแล้วนั่นแหละ ฉะนั้นผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไสก็อย่า มีโอกาสก็เขียวให้มาเปลี่ยนเบอร์โทร และผู้ใดที่โอนเงินได้วงเงินที่น้อยกว่ากำหนด พวกเจ้าก็ต้องมาเปลี่ยนวงเงินการโอนใหม่เนาะ ต้องมาเปลี่ยนใหม่ ส่วนแบงก์เหลืองนั้นบ่ได้ยุ่งยากเลย ซอน้ำไปเฮ็ดแป๊บเดียวประมาณ 20 นาทีก็แล้ว อันที่หนึ่งข่อยเปลี่ยนวงเงินการโอนเงิน อันที่สองเปลี่ยนเบอร์โทรมาใส่เป็นชื่อเฮาเนาะ เปลี่ยนเบอร์โทรมาใส่เป็นชื่อเฮา แล้วก็อันที่สาม ซอน้ำเพิ่มวงเงินในการโอนอยู่ต่างประเทศอีก ทุกสิ่งทุกอย่างต้องได้ส่งผ่าน OTP เบิด แล้วก็ไปสแกนหน้าใหม่เบิด แล้วก็แป๊บเดียวก็แล้วเนาะ แต่ส่วนมาแบงก์ฟ้านี่ อาวว่าข้อมูลอยากเยอะหน่อยนึง ขนาดว่าข่อยโอนได้ปกติได้แบงก์ฟ้า แต่ว่าบัดทีนี้ได้ไปแล้วก็คือเฮ็ดให้มันแล้วเบิดทุกแบงก์เลย นั่นก็คือซอน้ำเปลี่ยนเบอร์โทรเบิดทุกแบงก์เลย ให้มาใส่เป็นเบอร์โทรที่ใส่ชื่อตัวเองโน่นนั่นนี่เนาะ บ่แม่นคอลเซ็นเตอร์มาฟังจะมาดูดเงินกูได้ ປົກກະຕິແລ້ວເປັນຄົນບໍ່ຄ່ອຍເອົາເງິນເຂົ້າບັນຊີໄທພໍປານໃດ. ຄັນມື້ໃດໄດ້ໃຊ້ເງິນຂ້ອຍຈຶ່ງຈະໂອນ. ແລ້ວບັດທີນີ້ມາແບັງຂຽວ ມາແບັງຂຽວວົງເງິນຂ້ອຍຖືກຈຳກັດໃຫ້ໂອນອອກໄດ້ແຕ່ມື້ລະ 50,000. ຕອນນີ້ກຳລັງຂໍເອກະສານໄປ ຄືອັນຊໍນ້ຳໄດ້ເວົ້າໃນຄລິບທີ່ຜ່ານມານະເນາະ. ແລ້ວສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ມີບັນຊີທະນາຄານໄທທີ່ເປັນຊື່ບັນຊີບໍລິສັດ ຄືຊໍນ້ຳມີບັນຊີບໍລິສັດ ເວລາພວກເຈົ້າໂອນມາເນຍຈະເປັນຊື່ບັນຊີບໍລິສັດ ເຊິ່ງບັນຊີບໍລິສັດເນຍມັນບໍ່ສາມາດມີແອັບໄດ້ ນຶກອອກບໍ່? ມັນຈະບໍ່ມີແອັບພລິເຄຊັນອອນລາຍຢູ່ໃນນີ້ໄດ້ ສະເພາະບາງແບັງ ແຕ່ບາງແບັງຫັ້ນມີ. ແບັງໃດທີ່ໃຜເຄີຍໄປເປີດມາກ່ອນ ແລ້ວບໍ່ມີບັນຊີໂອນອອນລາຍຢູ່ໃນມືຖືນີ້ນະ ບໍ່ມີໂມບາຍແບັງກິ້ງນີ້ນະ ທຸກໆເທື່ອທີ່ເງິນເຂົ້າ ຄັນພວກເຈົ້າຢ້ານເປັນສະລິບປອມນະ ມັນຈະສົ່ງຂໍ້ຄວາມມາທາງເບີໂທເທົ່ານັ້ນ. ແຕ່ຄັນເຈົ້າຢາກແບບວ່າໃຊ້ຢູ່ໃນຄອມໄດ້ ເຈົ້າຕ້ອງໄປລົງທະບຽນອີກອັນໜຶ່ງ ນັ້ນກໍຄືລົງທະບຽນອອນລາຍໃຫ້ເຮົາແບບວ່າເຫັນເງິນເຂົ້າເງິນອອກຢູ່ໃນຄອມຫັ້ນນະ ອັນນີ້ຕ້ອງອີກອັນໜຶ່ງເນາະ. ສະນັ້ນຂັ້ນຕອນມັນຫຍຸ້ງຍາກ ເວລາຂ້ອຍໄປແບັງນີ້ນະ ມື້ດຽວບໍ່ໄດ້ພຽງພໍ. ສະນັ້ນຜູ້ໃດຂ້ອງໃຈ ຫຼືມີບັນຫາຢາກສອບຖາມຫຍັງ ແນະນຳໃຫ້ walk in ຍ່າງເຂົ້າໄປແບັງເລີຍ. ຊໍນ້ຳຄິດວ່າມັນບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງຍາກ ແຕ່ວ່າມັນໃຊ້ເວລາຊື່ໆ ມັນໃຊ້ເວລາ. ຊັ້ນຂ້ອຍໄປກ່ອນພວກເຈົ້າແລ້ວ ຂ້ອຍເຮັດມາແລ້ວ ແລ້ວຂ້ອຍກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ພວກເຈົ້າເສຍເວລາ ພວກເຈົ້າເຮັດຕາມຂ້ອຍເລີຍ ຈຶ່ງບໍ່ໄດ້ເສຍເວລາ. ອັນທີໜຶ່ງ ພວກເຈົ້າໄປເອົາເອກະສານຢູ່ສູນເບີໂທທີ່ພວກເຈົ້າເປີດ ບໍ່ວ່າຈະເປັນ True AIS ຫຼືອີ່ຫຍັງກະຢ່າ ຫຼື dtac ກະຢ່າເນາະ ໄປເອົາໃບໂຕນັ້ນມາຢັ້ງຢືນວ່າເບີນີ້ເປັນເບີຂ້ອຍເດີ ແລ້ວເຈົ້າຈັບໃບໂຕນັ້ນນະຍ່າງເຂົ້າໄປແບັງ ເຈົ້າສະບາຍເລີຍ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງໄປກົດຄິວ ກົດໄປກົດມາ ໄປນັ່ງຖ້າໄປບັກດົນໆ ແລ້ວແປັບດຽວ ແລ້ວແບັງບອກວ່າ ອ້າວ ຕ້ອງເອົາໂຕນີ້ມາໄດ໋ ເຈົ້າຊິໄດ້ວົນກັບໄປອີກ ຍ່າງຂຶ້ນມາອີກ ແບັງປິດ ໝົດເວລາພໍດີມື້ໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າດຽວນີ້ຄົນກໍອ້າວວ່າໄປຫຼາຍ ບາງແບັງໃຊ້ເວລາ 3-4 ຊົ່ວໂມງຈຶ່ງແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າກົດລະບຽບຂອງແຕ່ລະແບັງມັນບໍ່ຄືກັນ. ສະນັ້ນມັນບໍ່ແມ່ນແຕ່ວ່າກົດໝາຍຂອງທະນາຄານເດ້ ມັນເປັນກົດໝາຍອອກມາໃໝ່ຂອງປະເທດໄທເລີຍ ທີ່ນາຍົກເພິ່ນບອກແລ້ວວ່າ ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ມາລົງທະບຽນກ່ອນວັນທີ 30 ເມສານີ້ ບັນຊີພວກເຈົ້າອາດຈະໃຊ້ງານບໍ່ໄດ້ນະຈ໊ະ.